I'm in California where it never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day is sunny, oh, that's what they say. Since I landed here, it's raining every day. You and I are stormy too.
แล้วความฝันของเรามาทำงาน ของเรามีความฝันทั้งความหวังที่เราวาดเอาไว้นะคะ แล้วก็เวลาที่เรา
มีนิสัยทัศนคติต่างกัน แบบ ไม่เข้าใจ
โรแมนติกแบบหรูหรานะ แล้วคุณดูร้านนี้เนี่ยแทบจะ ไม่เห็นอะไรเลยนอกจากความสวยงามอะ
ถึงแม้ว่าในช่วงแรกๆอาจจะมีการทำงานที่ไม่ถูกต้องไม่รู้วิธี นะครับไม่รู้ว่ามีวิธีการปฏิบัติในการทำงานที่ถูกต้องอย่างไร นะครับ แต่เมื่อ ได้เรียนรู้ได้รับรู้ว่าวิธีการถูกต้องก็ทำยังไง นะครับ จะต้องทำอย่างไรทุกคนก็จะสามารถ ที่จะเรียนรู้ แล้วก็นำสิ่งนั้นไปใช้ได้ ทุกคนที่ทำงานอยู่ที่นี่ ทุกตำแหน่งมีความสำคัญเท่าเทียมกันหมดอย่าไปคิดว่าตำแหน่งนั้น สำคัญกว่าตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้สำคัญกว่าตำแหน่งนั้นไม่ใช่นะครับ ทุกองค์กรเนี่ย ทุกตำแหน่ง มีความสำคัญเท่ากันหมด สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่ง นะที่สำคัญมากๆนะครับที่จะทำให้ องค์กรของเราเนี่ย ร้านของเราเนี่ย เจริญรุ่งเรืองออกไปได้และประสบความสำเร็จในการทำงาน นะครับ นั่นก็คือความสามัคคีนั่นเอง ผมขอฝาก สิ่งที่ผมพูดในวันนี้ ให้เป็นข้อคิดไว้นะ องค์กรใดก็แล้วแต่เนี่ยที่มีพนักงานที่เก่งๆมากๆเนี่ย แต่ขาดซึ่งความสามัคคีนะครับ องค์กรนั้นน่ะ ไม่ประสบความสำเร็จ แล้วก็จะมีแต่ปัญหาปัญหาปัญหาเต็มไปหมดเลย แต่ในทางกลับกันนะ องค์กรใดก็ตามเนี่ยถึงแม้ว่าจะ ไม่ต้องมีคนที่เก่งจนถึงขนาด เป็นที่หนึ่งมากๆนะครับ แต่ว่าพนักงานในองค์กรนั้นนะมีความสามัคคีกลมเกลียวกัน เป็นอย่างดีเลย องค์กรนั้นนะ ก็จะมีความประสบความสำเร็จและเจริญรุ่งเรือง ได้อย่างแน่นอน นะครับ
ก็สวัสดีน้องๆพนักงานนะครับ แล้วก็ทีมบริหารของร้านข้าวใหม่ปลามันนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันดีวันหนึ่งนะครับ ที่ทางร้านเนี่ยได้ชวนพวกเรามา เลี้ยงสังสรรค์นะครับ เนื่องในวัน ปีใหม่นะครับ ก็อยากจะมาอวยพรนะครับ ปีใหม่ให้กับพวกเรา ทีมงานของร้านข้าวใหม่ปลามันทุกคนนะครับที่ได้ผ่านประสบการณ์อีกหนึ่งปีในการที่ได้มาทำงานที่ร้านข้าวใหม่ปลามันนะครับน้องๆก็คงจะได้ทั้งประสบการณ์นะครับได้มีโอกาสได้ บริการลูกค้านะครับแล้วก็ได้พบปะลูกค้าในร้านของเรานะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ได้มีโอกาสได้ไปที่ร้านเนาะก็รู้สึกชื่นชมน้องๆพนักงานนะครับแล้วก็การพัฒนาของร้านที่เติบโตขึ้นนะครับก็ด้วยจากความร่วมแรงร่วมใจของน้องๆพนักงานพวกเราทุกคนนะครับก็อยากฝากน้องๆว่าร้านข้าวใหม่ปลามันเนี่ยเหมือนเป็นครอบครัวของเรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะให้กำลังใจแล้วก็อยากจะให้พวกเรารักษานะครับคุณค่ารักษาสิ่งที่ดีๆของร้านข้าวใหม่ปลามันที่พวกเราได้ร่วมกันสร้างนะครับพี่ก็อยากจะอวยพรนะครับให้น้องๆนะครับแล้วก็ ทั้งพี่ปัญญาน้องอาร์ตนะครับและน้องตู่นะครับพี่เมียดแล้วก็พนักงานทั้งในครัวแล้วก็พนักงานที่เป็นฝ่าย ดูแลลูกค้านะครับเป็นพนักงานของร้านข้าวใหม่ปลามันเนี่ยมีความสุขนะครับแล้วก็มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะครับขอให้พวกเรามีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับในสิ่งที่เราคาดหวังทุกประการนะครับ
ที่ว่าข้าวใหม่ปลามันเนี่ย ก็เป็นคุณภาพ ของ ชีวิต ซึ่งคนต้องกินข้าว ต้อง กินปลา ข้าวใหม่ปลามันหมายถึงข้าวใหม่ก็อร่อยปลาในช่วงนี้ก็อร่อยเพราะนั้นนี่เป็นชื่อของร้านที่เกิดขึ้นมา แล้วข้าวใหม่ปลามันเนี่ยก็ทำให้ท้องถิ่นท้องที่เป็นที่รู้จักกันในระดับประเทศ อันนี้ถือว่าเป็นการเชื่อมจากข้างล่างไปข้างบน อยากจะบอกว่า โลกทุกวันนี้มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วรุนแรงซับซ้อนไม่มีใครเขาไม่มี กูรูคนใดสามารถพยากรณ์ได้ ทีนี้ถ้าจะ สามารถให้มันเท่าทันเนี่ยก็อยากจะบอกลูกหลานว่า ชีวิตของคนน่ะ ต้องมีสองอย่าง คือฝีมือและฝีใจ ฝีมือคือทักษะ ฝีมือคือทักษะเนี่ยจะทำให้เราทำมาหากินพูดง่ายๆว่า มีอาชีพในการที่จะหาเงินได้ นะฝีใจก็คือว่าความมุ่งมั่นที่จะมองว่าเราจะไปทางไหน เพราะฉะนั้นการที่มาอยู่กับข้าวใหม่ปลามันในทัศนะของลุงคิดว่าข้าวใหม่ปลามันนี่ก็เป็นชุมชนหนึ่งนะคำว่าชุมชนนี่ในความหมายที่ว่าไม่มีพื้นที่ว่าตัวนี้ตำบลไหนหมู่ไหนแต่ว่าการที่ชีวิตในข้าวใหม่ปลามันเนี่ย หลายสิบชีวิตเนี่ยมาอยู่ก็ถือว่าเป็นชุมชนเรียกว่าเป็นชุมชนกิจกรรมร่วมกันเพราะฉะนั้นต้องดูว่า ถ้าเราจะทำมันแล้วเข้าไปประมาณเนี่ยข้าวใหม่ปลามันได้ให้อะไรเราสองอย่างคือด้านฝีมือก็คือว่าเรามีทักษะเพราะฉะนั้นถ้าเห็นว่าการอยู่ที่ข้าวใหม่ปลามันเนี่ยก็มีเรื่องที่สำคัญที่สุดคือทักษะในการบริการซึ่งเป็นเยี่ยมยอดของทักษะในโลกเลยทำไมคนไทยจึงได้รับ การขนานนามว่าคนไทยเนี่ยคนเจ้าโลกถ้าดูในคลิปต่างๆว่าใครๆก็ติดใจเพราะมีบริการคำว่าบริการไม่ใช่เอาของไปให้เอาไม่ใช่อาหารไปเสิร์ฟคำบริการก็คือว่าหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสแม้ว่าจะเหนื่อยแสนเหนื่อยก็ยังค่อยๆยิ้มเพื่อให้คนที่มาพบปะเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายไปด้วยเพราะฉะนั้นนี่ก็อยากจะให้ลูกหลานได้ฝึกทักษะอันนี้เป็นต้นทุนที่ชุมชนข้าวใหม่ได้ให้โอกาสเราเพราะฉะนั้นชุมชนข้าวใหม่ปลามันเนี่ยให้โอกาสเรามีงานทำนะไม่ต้องไปเกาะคนอื่นไม่ต้องไปลักเล็กขโมยน้อยไม่ต้องไปหาเงินจากที่อื่นเพราะอย่างน้อย ลุงเชื่อว่าข้าวใหม่ปลามันก็มีสปิริตเพียงพอที่จะดูแลพวกเราอย่างเป็นธรรมยังมีสวัสดิการให้แล้วคิดถึงอนาคตแต่ว่าปัจจัยชี้ขาดก็อยู่ที่ตัวเราเห็นว่าเราจะฝึกทักษะอะไรไปทักษะในการบริการนะ มีทักษะที่จะให้ดูแขกเป็นผู้ที่สำคัญต่อเรานะ แล้วก็ ฝีใจ ก็คือว่าทำยังไงจะได้นะใช้ โลโก้หรือชื่อเสียงข้าวใหม่ปลามันนี้เข้ามาอยู่ในใจเราได้ เข้ามาอยู่ในใจเราหมายความว่ายังไงหมายความว่าให้รู้สึกว่าข้าวใหม่ปลามันก็มีคุณูปการต่อเราในการที่ให้เราได้ยิ้มกับตนเองตื่นเช้ามาก็จะโอ้วันนี้มีงานทำวันนี้ต้องเจอแขก ที่ลักษณะพิเศษของข้าวใหม่ปลามันเนี่ยข้าวใหม่ปลามันเนี่ยเนื่องจากว่ารับแขกต่างประเทศเยอะรับแขกทูตานุทูตรับแขกจากที่นู่นที่นี่ต่างๆนะเพราะฉะนั้นจะมีความหลากหลายมากกว่าร้านอาหารดังๆที่เคยอยู่ในสมุทรสงครามแล้วพวกคนนั้นเมื่อเดินเข้ามาเนี่ยถ้าลูกหลานได้สังเกตก็จะเห็นอาการกิริยาของพวกเขาเหล่านั้นก็เท่ากับเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งบุคลิกภาพเขาแต่งตัวยังไงเขาพูดเขานั่งตามยังไงอันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นต้นทุนที่เราได้รับเรียนรู้เพราะฉะนั้นในการที่คิดว่า ชุมชนข้าวใหม่ปลามันเนี่ยจะให้อะไรแก่เราเนี่ยก็ขอให้ลูกหลานมองอนาคตไกลๆมองอนาคตไกลๆว่าเราจากนี้สมมุติว่าอยู่ที่นี่ปกติการทำงานนี่นะจะเริ่มอิ่มตัวก็ประมาณ8 ปีปกตินะแต่ปัญหาว่าจาก8 ปีเนี่ยเราต้องดูว่าจากปีที่1มาจนทั้งถึงปีที่5และปีที่6ปีที่7 8เราได้รับอะไรบ้างเรื่องฝีมือทักษะเรื่องฝีใจคือความมุ่งมั่นต่างๆเราเข้าใจโลกมากน้อยอะไรอันนี้เราก็จะใช้เรื่องเหล่านี้ไปเป็นประโยชน์ในการไปข้างหน้าได้เพราะฉะนั้น ในโอกาสที่นะลุงได้มาพูดกับพวกเราทั้งหลายเราเนี่ยนะถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่จะให้เราถ้าเรามองชุมชนที่เราอยู่ด้วยคือข้าวใหม่ปลามันนี่แหละนะเราก็จะมองดูชุมชนอื่นๆได้ดีอย่างเข้าใจเพราะฉะนั้นอยากให้ท่องไว้สองคำคือฝีมือให้เท่าทันฝีใจก็ให้รู้สึก อยู่กับตัวเองเท่ากับฝีมือที่มีนะเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าลูกหลานทั้งหลาย จะประสบความสำเร็จก็ขอเชื่อว่า ให้ถือว่านะข้าวใหม่ปลามันนั้นก็เป็นของเราด้วยในเชิงของชื่อเสียงถ้าข้าวใหม่มีชื่อเสียงดีนะเขาก็มาแขกก็เข้ามาบ่อยๆเราก็จะได้เรียนรู้ไปเรื่อยๆและแถมอย่างเดียวสมมติถ้าข้าวใหม่ปลามันเจริญก้าวหน้าเชิงธุรกิจเราก็จะได้ผลประโยชน์ยิ่งขึ้นอันนี้ลุงเชื่อแน่นอนว่านะคุณปัญญาและอาร์ตเนี่ยเขาโตมาจากความคิดต้นไม้ของพวกลุงเนี่ยเพราะฉะนั้นไม่มีหรอกที่จะเอาเปรียบพวกเรานะเพราะฉะนั้นขอให้พวกเรารู้สึกว่าข้าวใหม่ปลามันจะเป็นเครื่องมือของการให้เราฝีมือในการฝึกทักษะฝีใจคือความมุ่งมั่นที่จะดูว่าชุมชนใกล้ตัวชุมชนที่หมู่บ้านเราแล้วชุมชนโลกซึ่งมันซับซ้อนปัจจุบันนี้นะอันนี้เพราะฉะนั้นสุดท้าย ก็อยากให้นะทุกคนน่าจะมีมือถืออยู่ให้ทุกคนเนี่ยได้ตรวจสอบมือถือในระดับโลกมากอย่าดูแต่ TikTok ให้ดูในเรื่องอื่นๆว่าโลกเขาไปถึงไหนแล้วนะเศรษฐกิจโลกเขาไปถึงไหนเวียดนามเขาไปถึงไหน ประเทศรวยๆเนี่ยเดี๋ยวนี้มันเป็นยังไงบ้างก็ขอให้ดูเหล่านั้นเพราะฉะนั้นในโอกาสปีใหม่นะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและขอให้ขอบคุณบรรพบุรุษของตัวเองขอบคุณตัวเองที่ได้เลือก งานชิ้นนี้ที่ได้เลือกอยู่กับข้าวใหม่ปลามันแล้วเมื่อเราอยู่กับข้าวปลามันเราทำดีๆไปข้าวใหม่ปลามันก็จะให้ของดีๆกับเราสุดท้าย ขอให้เชื่อความคิดอยู่สองอย่างว่าเมื่อเราให้โอกาส เราก็จะเห็นความฉลาดปรากฏจากคนที่เราให้ไป แล้วเมื่อคนที่เราให้เขารับโอกาสเราเขาก็จะไม่พลาดสิ่งดีๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปสื่อสารกับใครนะก็ขอให้นึกถึงนี้ว่าถ้าให้แล้วไม่เอาถือว่าบุญมีแต่กรรมบัง อันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในชีวิตนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับจากลุงเดชครับ
อ้าว สวัสดีค่ะ หนู ขอให้พี่ๆทำงานอย่างมีความสุข ความสนุกและขอให้พี่ๆเติบโตไปกับร้านและหนูด้วยนะคะ บ๊ายบาย